เห็นดีบ่ แจ้งบ่
แจ้ง
<laughs> สบายดี สบายดีหมดทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับน้องอู่ มาพบกับช่องน้อง Oulongxan ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6 โมงปลายหน่อยหนึ่งเนาะทุกคน อู่ก็ตื่นมาละ มื้อนี้สิไปเก็บผักมันต้นมาเฮ็ดซุปสู่ทุกคนกินเนาะ ผักมันต้นแม่นหยัง ผักมันต้นก็คือดอก ไปเอาดอกมัน ดอกมันสำปะหลัง หรือว่าดอกมัน 5 นาที ประมาณนี้แหละ สิไปเก็บไปคนเดียวเนาะ สิไปเก็บไปทางเข้าสวนหั้น แม่บ่ไปนำ บ่เป็นหยังดอก ไปคนเดียวก็ได้ เพราะว่ามันอยู่ติดกับบ้านเนาะแม่เนาะ แล้วก็มีคนอยู่เฮือนแด่ใกล้อยู่หั้นเต็ม บ่เป็นหยังเนาะ อู่ก็เลยจะไปคนเดียวเนาะมื้อนี้เนาะ ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ทางไปเก็บผักมันต้น แล้วเอามาเฮ็ดซุปกินว่าสิเป็นแนวใด นี่ ตอนนี้กำลังย่างไปทางเข้าสวนเนาะ ตอนนี้กะอากาศกะเย็นๆ แต่บ่ถึงขั้นกับหนาวนะ อากาศเย็นๆ มันน่าจะเป็นปลายฝนต้นหนาวนะทุกคน ก็คือแบบจักหน้อย คันถ้าจักหน้อยนี้อีกบ่เกิน 2-3 ทิตย์นี่ก็สิได้เกี่ยวข้าวแล้วเนาะ ทุกคนเบิ่งหมอก เบิ่งหมอกพุ้น ท้องฟ้าสีแจ่มใสดี ตอนนี้กำลังสิย่างเข้าไปในนี่ ทุกคนถ้าเบิ่งเด้อ อู่ย่างเข้าไปเนี่ย ต้องมีเจ้าถิ่นเอิ้นหาแน่นอน นั่นก็คือโตหมา โตหมาในภาษาลาวสูงก็คือเอ้าเนาะ แล้วอันเฮือนที่เราจะเข้าไปนี่เป็นเฮือนคนม้งเนาะ เพิ่นเป็นคนม้ง เวลาหมามันเห่าเฮาหั้นนะ ถ้าเฮาสิเว้าคือคนลาวหั้นนะ คือคนลาวลุ่มหั้นนะ คือคนลาวลุ่มคืออู่สิเว้าว่าเซะ เซะ เซะ จั่งซี้เนาะ มันจะบ่ฟังเฮาเด้ เฮาต้องเว้าคำว่า เอ้า เอ้า <laughs> เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อ เจอแน่นอน อ้าว ทำไมมึงไม่เห่าฉันวันนี้ อ้าว แปลกเว้ย มันคือบ่เห่า อ้าว ย่างมาแล้ว ว้าย ทุกคน แปลกขนาด มื้อนี้บ่เห่า ปกตินี่แม่งเกือบตายเห่าอู่นะ อู่มาทุกเทื่อนะ อ้าว ไม่เห่าจริงๆ ด้วย ฮ่า แปลกประหลาด หรือว่ามันจะเห็นเราเป็นพวกเดียวกัน มันเลยไม่เห่า <laughs> เอา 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 เว้าแล้วก็แล่นมาละ หน้าดำละ เอา เอา นี่ นี่ แล่นมาแล้ว นี่ เฮาเห็นแล้วเนาะ ดอกมันต้น นี่ นี่ทุกคน เฮาจะเก็บอันนี้มันเนาะ เห็นบ่นี่ นี่ ทุกคนเห็นบ่นี่ นี่ เริ่มเห่าละ นี่ทุกคน จะเป็นแบบนี้เนาะ เอาดอกมันไปกิน นี่ อันนี้คือดอกมันต้นเนาะ นี่ นี่ เห็นบ่ เดี๋ยวเก็บเอาก่อน นี่ เอาเมือละให้ เอาเมือให้แม่ซ้อมเนาะ นี่ แหม อย่าเห่าซั่นเลย นี่ นี่ ประมาณนี้เนาะ ไอ้เหี้ย นี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเก็บทางในกัน มีอยู่บ่ทางในนี่ อู้ มี มี นี่ นี่ทุกคนเบิ่ง มันจะเป็นแบบนี้เนาะ เห็นบ่ นี่ มันจะเป็นดอกออกมาแนวนี้ เราก็จะเอามัน นี่ นี่ มันกำลังเริ่มเป็นดอก นี่ เดี๋ยวเข้าไปเก็บทางในก่อน อันนี้จะทางไปสวนยางอูเด้อย่างไปนี่ก็เป็นสวนยางละ แต่ว่าอูบ่แน่ใจว่าอูจะเข้าฮอดสวนยางบ่ เพราะว่าขี้เกียจเดินไปอะ อยู่ตรงนี้ก็ได้มั้งเนาะ นี่ มันก็หลายอยู่เด้นี่ อึบ เริ่มดอกออก อึบ อึบ นี่ นี่ทุกคน เก็บผักมันต้นได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเอาเมือซุบก่อน ซุบพอดีกินถ้วยหนึ่ง นี่ สิเมือก่อนบัดนี้ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่เฮือนเนาะทุกคน ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดซุปผักมันต้น สูตรสไตล์น้อง Oulongxan เนาะ ว่าสิเป็นแนวใดเนาะ <laughs> โอ้โห วันนี้แม่จันแต่งตัวสวยจังเลย เก็บผัก แกนก็ว่าจีอ้อไม่เอาเดี๋ยวมาอม
โธ่
มันอมไม่หันถูห้องน้ำ
ถูห้องน้ำ อยู่สูงเนี่ยผัก
มันอยู่สูง แม่เก็บเพชรไปได้แม่
เพชรก็มี
มา
มันไว้มันสุก
นี่
นี่เราที่ฟ้าแดด
จะน้อยเดือสิพากันเฮ็ดส่วนคืนนี้ได้ทุกคน
ที่ส่วนคืนละมาก็ออกแล้วไปเยี่ยมลงมา
ปูมักแตงบ่แม่ เป็นจังใดน้อสบายดีอยู่บ่ไปแม่ นี่ บ้านกระทาสี่แถวแม่ทางล่างนะบ่ไม้ทาเมื่อไรแม่
ยางซี่บ่พอพ่อมาสุนาง
อ๋อจริงหรอ
ได้แต่ทางข้าง
แสดงว่าทายังบ่แล้วทุกคนสี่บ่พอ
ปิดเทินได้ตั้งแต่ด้านมีซ้ำปิดแล้วได้ตั้งแต่สามด้านด้านละปิด แล้วยังลูกติ้งบ่ทันได้ทา สิเก็บซี่น้ำขั้นใดน้ำอันเดอ
ไป ตอนนี้แม่ซ้อมพักไหมแม่สุผักมันต้น
ซ่อมพี่มา
ทางไปเก็บให้เบิ่งพร้อมทางเอามาซุปให้กินเบิ่งพร้อมมือนี่เพื่อหลายๆคนอยากเอาไปเฮ็ดตาม
ต้องแม่นมันอันนี้แม่นมันมันลาวฮะเลยนะ
มัน5 นาทีอย่างที่บอก นี่เห็นบอกอู้ไปเก็บมาสิเป็นอัน
เอามันอ่อนไอ้สิได้
เออแม่นเดี๋ยวถ้าอีแม่ซ้อมแล้วก่อนเอาไปต้ม นี่ทุกคน ล้างมาแล้วเนาะซ้อมมาล้างก็สิประมาณนี้เนาะนี่เดี๋ยวจะน้อยเอาไปต้มเนาะนี่ต้มลงไป ได้ประมาณถ้วยนึงนะแม่เนาะในต้มไข่อีกบ่แม่นี่หลังจากที่ต้มแล้วก็สิประมาณนี้เนาะนี่ทุกคน ดอกมันต้นเนาะโอ้โห
ผู้มากในแซ่บสุด
โอ้ยลืม
อู้ตายตาย
พอแล้วพอแล้ว
บ่ได้กินได้แน่แม่ว่าจะหกแตกไป
เหงานะพระเจ้าล็อกดาวน์บ้านล็อกดาวน์เมืองจะเป็นหนัวก่อนโอ้ยไป Oulongxan ล็อกดาวน์เด้อทุกคนออกแบบคนในบ่ให้ออกคนนอกบ่ให้เข้าเนาะ
อยู่บ้านไผบ้านมัน
บ้านไทยบ้านมัน
ไปเก็บผักมาซุปบัดนี้อู้สปีไปซ่อนปูได้ไล่แท้ไล่ว่า
เนาะ
ไปบ่
ไปวะ
ไปซ่อนมา
สปูเอ้ยสปีหากับไปสิได้บ่ล่ะ
โอ้ยน้ำกวางปะนั้นสิไปซ่อนหมด
เนาะมื้อแรงไปอีกเนาะเบิ่งมื้อแรงกับมื้ออื่นก่อน
มื้ออื่นกันเนาะ
มื้ออื่นก่อนซะ
ไปซ่อนแล้วเฮาก็มาดอง
สปีเอามาเฮ็ดเดี๋ยววะเฮามาเฮ็ดน้ำปูคือเก่า
น้ำปูแล้วก็ดองมันปูน้อยหั่น
เฮ็ดน้ำปู
ไปเอาไปซ่องวิ่งนี่วิ่งเดียวเบิ่งแม่อีนางกิ๊กกะซ้อนนั่นนางปีกะซ้อนบักหลายๆบึดเดียวนึง
เนาะ บัดนี้เราเอาซ่องวิ่งไปเนาะ เกี่ยวไปแต่วิ่งเดียว
แล่นไปเอาวิ่งเฮือนซะปีแล้วจังไป
เนาะ
บางจักหน่อยเด้อน้ำแห้งฝนเสาตกน้ำแห้งบ่ได้กินได้
เออปูสิเข้าหูคืน
เอาไว้กินนั่นดน
แม่นเกี่ยวกับหมดละ
ๆได้อูบมันแม่ก็ล้างไว้เรียบร้อยเลยเด้
ใส่ปลาแดกอุ๊ยใส่ตัวนี้ซะ
ใส่ครึ่งหนึงบ่ลูก ยานมันเค็ม กองกับกองอันโอโปใหม่ อายมาหันกำลังไปปัว
แต่กองรู้สึกคือเก่าเนาะ ใส่เป็นหน่วย
อายมันหันไปอันปัวอยู่อัน หงหม้อเพิ่น
สิได้บ่
กำลังใส่ออกซิอยู่ในตอนนี้
ยังบ่ติดต่อทางห้านไปเลยว่าได้บ่ได้ทางห้างก็ยังบ่ติดต่ออู้มาปานนี้
<laughs> ใส่ออกซิห่านใจงาบงาบอยู่
เดี๋ยวอู้สิ ติดต่อทางห้านไปก่อน นี่ คน ซุปผัก ซุปผักไทย Oulongxan โอ้ยอย่าว่าไทย Oulongxan เถอะ งานอู้เอง เพราะบางคนยากเพิ่นบ่เฮ็ดแบบนี้
บ่เฮ็ดเพิ่นต้องมีมังงาเพิ่นต้องมีนะแท้จริงมังงาหั้นมันแม่จันกับค่ายเด้อแต่ว่า
บ่มัก
น้องอู้บ่มัก
อู้มักข้าวคั่ว
แต่ว่าข้าวคั่วมื้อนี้ก็บ่ใส่
แบบง่ายอะนะ สิเบิ่งดู เค็ม
เออเค็ม <laughs>
แซ่บได้อยู่
มีต้มไข่เด้อมื้อนี้เด้อต้มไข่เป็ด
ต้มไข่
ต้มไข่เป็ด แล้วก็ซุปผักมันต้น
อันนี้เราลืมบอกไปบ่แม่นของเฮาเด้อเฮาไปเอาของเพิ่น
เอออันแบบว่าอันทางไปสวนยางหั้นนะทางไปสวนยางอัน แม่จันหั้นละมีอันเพิ่นปลูกแต่ว่าเพิ่นบ่กินดอกนาง
เนาะ
เออเพิ่นเคยปลูกอยู่หั้นตลอดแต่ว่าแม่เห็นเพิ่นบ่กิน เพิ่นบ่ได้แพง คันเราไปเอาหัวมันนี่บ่ได้
เออบ่ได้
ซ้ำว่าเบอร์มันอันดอกมานี่บ่เป็นหยัง
บายนี่เบิ่งทุกคน เบิ่งนี่ ไปกินข้าว
เอาพาเข้าเด้อ แจงว่ะ
แจงก่อน
ดูด้านนั้น
นี่เบิ่งแม่จันกินข้าว
กินก่อนเด้อจะกินข้าว
<laughs> คุณ
เค็มลูกเค็ม
บ่เค็มว่ะ
พอดี
เฮาคิดว่าเค็มอีแม่ยิบเบิ่งดูยิบให้เพิ่นเบิ่งได้ว่าเป็นอะไร
มันเป็นดอกเนาะ
งาบ <laughs> ไปกินข้าวเด้อ นี่แม่จันแต่งตัวงาม
อันนี้ส่งลูกสาวซื้อให้
เออ
อันนี้เสื้อ FC ซื้อให้
<laughs>
เสื้อ FC ซื้อให้
เสื้อ FC ซื้อให้
แม่ให้ได้นุ่งนำแต่ลูกแต่นุ่งนำ FC นุ่งนำมัน YouTube ยูทูบเบอร์ผู้หนึ่งได้เบาน้อย
<laughs> อืมอืม
ยังไม่อยู่เด้อพันจะเก้าเยอะจักปีละ
<laughs> อืม จะครบปีอะก็
ยังไม่อยู่เด้อพันเก้าเด้อ
เดือน12เดือนหนึ่งอะครบปีอะ
เปลี่ยนสลับนุ่งอยู่แต่กี้ให้ร้อยนุ่งตลอด
เออ ยามันเก่าก็เลยเดี๋ยวนี้ฮันแบบบ่นุ่งปานใด
อืม
ทุกคน แต่ว่าถ้าให้อู้เลือกต้มไข่กับจืนไข่นะอู้มักต้มเด้อ อู้บ่มักจืน
แม่เลยว่าทางสมัยเลยคนยักเบลิงเครื่องคาง
ไปแล้วแม่นบ่
<laughs> สร้างซี่นี่ก็ได้
สามมื้อดีสี่มื้อไข่ ไข่จะเป็นพี่น้องกันเว้าอันเดียวกันก็เป็นตาหัวไปหมด เราก็ดีเดะ เราก็ดีดี
บ่สนเลยนะ
<laughs> ย้านโควิดเมื่อก่อนอันเราหั้นน่ะเราเป็นคนแบบเราก็บ่ฮู้เนาะว่าอู้ถ่าย YouTube หรืออันใดเราก็บ่ได้เข้าใจดอก แต่ว่าเราก็บ่เคยเว้าให้ได้ว่า อีถ่ายอันเด้ออันเด้อเราก็บ่เคยเว้าได้เราก็มีแต่เว้าว่าอันบ่มาสิถ่ายคลิปเด้อแนนี้เราก็ลิ้นนำเราก็ถ่ายคลิปนำได้
<laughs>
หาว่าให้เรามอดเพลงเราก็มอดให้ ดีแด่อู้หั้นเฮ็ดคลิปหั้นก็ครอบครัวหรือญาติพี่น้องก็เข้าใจหั้นนะว่าเราเฮ็ดหั้นนะแต่ว่าเขาก็บ่รู้ดอกว่าเออเราเฮ็ดอันเด้ออันเด้อแต่ว่าเขาก็บ่เคยอันเอาเราไปเว้าในทางแบบเสียๆหายๆอะไรหั้นนะเขาก็บ่ได้สนใจเราหั้นนะแล้วแต่เรา
พร้อม เออเข้าใจ ไทบ้านก็คือกันอ้อมข้างคือป้าดาวคืออันเดอหัน
ไทบ้านอ้อมข้างคือกัน อืมคือป้าดาวคือกันคือป้าดาวหวีน่ะ
ป้าดาว
หรือว่าคนอ้อมข้างอยู่นี่หั้นนะเห็นเราเฮ็ดเขาก็เพิ่นก็แบบ
มาลิ้นมาหัวนำ
มาลิ้นนำแล้วก็ลมนำคือป้าดาวเพิ่นก็บ่ได้เข้าใจดอกว่าอู้เฮ็ดหยังอันใดนะแต่ว่ารู้สึกว่าโชคดีที่แบบว่า
บ่มีผู้ใดสิเว้าอันใดให้
อืม
คือเด็กน้อยเดี๋ยวก็
เขาเจ้าก็ลิ้นนำ
เขาก็ไปนำลิ้นนำบอกให้เขากำก้องเขาก็กำช่วยอันเดียว
เออเดี๋ยวมื้อหน้าเก็บเงินได้ ถ้าเงินได้ก็จะเฮ็ดคอนเทนต์หนึ่งก็คือซื้อขนมซื้อนมซื้ออะไรเครื่องลิ้นน่ะแจกเด็กน้อยอะ ตอนสมัยอู้ยังน้อยอ่ะ อันเวลามีคนมาแจกเครื่องให้เฮาอยู่โรงเรียนอันเดะน่ะ แจกเป็นเครื่องลิ้นบ่เป็นขนมอันเนี้ยดีใจดีใจทุกคน ดีใจเอาแท้เอาว่า อู้คิดว่าคันถ้า อู้เฮ็ดไปอู้ก็น่าจะ เด็กน้อยทุกคนก็น่าจะดีใจตอนคืออู้ยังน้อยที่ได้รับอะนะประมาณเนี้ย <chuckles>
แต่บ่แม่นเด็กน้อยแม่เป็นผู้ใหญ่แม่ยังดีใจ
เนาะ เวลายังน้อยได้รับเครื่องเดี๋ยวผู้ใดเอาให้เนี่ย
<laughs> อืม
ดีใจเลย
ใกล้ๆก่อน
ยิ้มเป้ยๆหมดมือแหละ สมัยอู้ยังน้อยน่ะ แม่น้องตุ๊กกับแม่น้องกุ๊กกิ๊กน่ะมักซื้อเครื่องนุ่งให้อู้เดะ เขามักซื้อเครื่องนุ่งให้ คือแม่น้องตุ๊กนี่แฮง จำเป็นแม่คนที่สองเลยสคูลนะแม่น้องตุ๊กนะ แล้วตอนอู้ไปไทยอ่ะ น้าสาว take care โคตรดีเลย ซื้อเครื่องซื้อของให้อยากกินหยัง พาไปกิน บ่มีมือถือใช้น้าสาวซื้อให้
ซื้อให้ฮอดแม่ฮอดพ่อ
ซื้อให้ฮอตสคูอันแม่ สคูลนี่เราเป็นคนใจใหญ่ในแม่น้องตุกนะ เราเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะ เราเป็นคนเว้าแบบ ป๊ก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 คือแบบ อัน ใจให้เดี๋ยวค่ะถ้าจริงเรานิสัยเราต้องเป็นนะ ที่จริงเราไม่ได้เป็นอย่างนิสัยเราต้องเป็นนะ สปียังน้อยตอนอู้ยังน้อยเราก็ซื้อเครื่องซื้อของให้ตลอด นะเคยอะไรอันเดียวนะ ดีดีก็ นี่ก็คือเป็นเหตุผลว่าเป็นอย่างอู้คือแบบ ฮักกุ๊กกิ๊กฮักตุ๊กแฮงเสียนะคือแบบ ตอนยังน้อยพ่อแม่เขาก็ฮักเฮาเสียนะมันใหญ่มา เขาเป็นไอ้น้องกันอีกเสียนะ
ตอบแทนก็คือฮักกันคืน
อืม <chuckles> อืม ส่วนสิบ่แม่แล้วโควิดเนี่ย กินข้าวบ่แซ่บๆ
ตื่นมาเมื่อเช้าหิวๆ
เนาะ
อืม
หิวข้าวเนาะ ไปเก็บผักมันต้นนั่นก็อู้ไอ้ซุปนี่คือสิแซ่บเลยคิดในใจนะ
เพราะมันต้นเนี่ย อืม เขาเก็บมื้อวานแล้วก็ไปวางขายตลาด
อืม อืม
มาซุปมาเป็นอยู่นี้ก่อน
อืม
มันสิขึ้นมันสิอันเดียวอันนี้ค่ะปิดแล้วแล้วค่ะมาจะซุปโลดแล้วแซ่บ
มา นี่กินข้าวอิ่มมาเนาะทุกคนเหลือไข่หน่วยหนึ่งเอาไว้กินมื้อสวยซะช่วงนี้จน
เอาไว้นี่
<laughs> ช่วงนี้จนแหงอ่ะอีแม่เมียนซะอู้บ่เมียนอู้สิไปเมียนเครื่องอู้ซะมาเวียงมาแต่เวียงได้3มื้อ4มื้อละเครื่องยังกองอะยะอยู่คิดวางแผนว่าสิวางอะยะไว้แล้วเฮอแม่เมียนหะนะแม่เสือกบ่เมียนเธออีก <laughs> ก็เลยต้องได้เมียนเอง <laughs> แม่ลูกตั้งวางอุยุไว้เด้เพื่ออีแม่เห็นแล้วโอ้คัดตาเมียนให้มันซะสินะ <laughs> แผนสูงอะทุกคน อูเป็นคนที่แบบว่าขี้ค้านเมียนเครื่องเนาะเวลาขี้ค้านเมียนเครื่องละสิมักเอาเครื่องสะนะอายะไว้นะ ตอนนั้นแต่ก่อนนั้นแม่เห็นมันอายะซะละแม่เมียนให้แต่มาเดี๋ยวนี้แม่บ่เมียนให้แล้วเนาะอูปะอายะไว้ทดลองมือนี้เป็นมือที่4แล้วเนาะแต่ว่าเครื่องยังอยู่คือเก่า <laughs> แต่ว่าเครื่องยังอยู่คือเก่าเลยแสดงว่าแม่ซันรู้นิสัยซันแล้วนะว่าซันเป็นคนอย่างนี้ <laughs> เดี๋ยว เบิ่งเอาเครื่องมา คุณทุกคนเห็นเครื่องอู้อ่ะคุณ อายะไว้เดี๋ยวนี้เนาะ แล้วก็มีเครื่องอันอีก อูกับอายะไว้เดี๋ยวนี้ ทดลองเบิ่งว่าแม่สิเมียนให้บ่ สุดท้ายแม่กับบ่เมียนเนาะเราสงสัยเราฮู้นิสัยอู้อะติบัดนี้ เมียนเครื่องก่อนบัดนี้ เดี๋ยวเมียนเครื่องนี้ไปเมียนเครื่องนี้เก็บเครื่องนี้ขึ้นเฮือนเนาะแล้วก็ ในคลิปวิดีโอนี้ <laughs> อูก็จะลาทุกคนไปก่อนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อูในคลิปต่อไปเด้อเดี๋ยวอูเมียนเครื่องเมียนของก่อนแล้วก็ซีอันไปเฮ็ดคลิปอีกเนาะมีคลิปพิเศษอยู่เนาะทุกคน <laughs> มีคลิปพิเศษอยู่ทุกคนน่าจะรอคอยเนาะคลิปนี้เป็นคลิปที่ อูก็อยากเฮ็ดมาโดนแล้วแต่ว่าบ่มีโอกาสได้เฮ็ดจักเทื่อแต่ว่า เมื่อคืนนี้ก็คือมีโอกาสได้โอ้ลมกับผู้คนคนหนึ่งเนาะที่แบบว่าจะเฮ็ดคลิปนี้ท้าเบิ่งกันเนาะว่าอูซีวิดีโอคอหาผู้ใดซึ่งอูมั่นใจว่าทุกคนน่าอยากจะฮู้เนาะว่าแม่ว่าผู้นี้เราเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้ <laughs> ในคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะบ๊ายบาย